แกะง่ายมาก
ร้านนี้เป็นร้านเอเชียที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนี้นะคะ แต่เอ๊ะ ทำไมมีปลาร้าแค่สองยี่ห้อ มีแต่ของพิมรี่พายกับของนางฟ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวต่ายพาพี่น้องมาย่างช้อปปิ้งพี่น้องจ๋า เห็นถ้วยชามนำมาก่อน โอ้ย ว่าแม่นตลาดนัดบ้านเฮาเอาโลด เขาแยกเป็นโซนเป็นโซนดีดี ตัวทางนี้ก็สิเป็นอันหมูยอพี่น้อง อันนี้ก็แม่นเนื้อ เนื้องัวเนาะ ขายเป็นหลักหลายกิโล วันเถาะ เฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็ค โซนนี้ก็แม่นเนื้อหมู เนื้อไก่ ปีกไก่ น่องไก่ มีลูกชิ้นสดพร้อม แต่ว่ามันคือลูกใหญ่ใหญ่แท้วะเนาะ เบิ่งกะทรงบ่เป็นตาเด้งดีคัก ได้มาแล้วจ้า อย่างแรกไข่เค็ม โซนนี้ก็จะเป็นของแห้งนะคะ ปลาขี้โก๋ ปลาอินทรี ปลาหมึก มีฮอดปลาหวานพี่น้อง
มีบัวด้วย
มีฮอดใบบักบัว โอ้ บ่แม่น
เส้นผัด
ย่างมาบึดหนึ่งก็มาเจอเส้นใหญ่พี่น้อง เอาไปไว้ผัดให้เด็กน้อย
เต้าหู้สด เต้าหู้ทอดนะ อันนี้ก็จะมีหูหมูด้วยนะคะ มีหูหมู มีไส้นะ เดี๋ยวจะซื้อมาซื้อไส้อ่อนอยู่ จะเป็นเนื้อลาบเนี่ยอร่อยมาก ก็แต่เอาเนื้อไปเนี่ยไปอร่อย ไปย่าง ไปลาบย่างอร่อยมาก เอ็น
โอ้ย พี่น้องเสียดายเด้ เมื่อก่อนกินไส้กรอกบ่มีขิง กินตามหลังได้บ่เหรอ <laughs> บักหุ่งก็เฮ็ดเป็นเคิงเป็นเคิงไว้ คือเฮ็ดแบบนี้ล่ะเหรอ ได้ผักแล้วพี่น้อง หมากแรดิชลงไป ผักอีสานก็มีคู่แนวพี่น้อง ผักขะแยง ผักขะทอง ผักแพว หอมป้อม โซนนี้ก็จะแม่นโซนเนื้อ เนื้อหมูสไลด์ ไส้กรอกพี่น้อง ไส้กรอกอีสาน ไส้อั่ว ไส้กรอกวุ้นเส้น โอ้ ปลานิลแล้วหนึ่ง
ตัวใหญ่มาก ได้ของเยอะแล้วเนี่ย
ปลาทูสดแล้วสอง ปลาข่อแล้วสาม กุ้งแล้วสี่
ไข่
ปลาหมึกไข่พี่น้อง จัดไปสองห่อ เต็มรถแล้ว พอแล้วสาวต่ายเอ้ย ต่อไปเราก็จะเดินต่อไปนะคะ โซนปูอัด มีทุกปูเลย อันนี้ก็โซนหอย หอยเล็ก หอยใหญ่ หอยลาย หอยอีหยังก็ว่าสำหรับพี่น้อง เดินต่อไปนะคะ ในที่สุดเราก็เดินมาถึงโซนเครื่องปรุงสักที อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลา เป็นแกลลอน อันนี้เป็นพริกน้ำส้ม เอาไว้จักกระปุกหนึ่ง ไว้ใส่กินกับก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็อยากได้น้ำจิ้มอะไรนะ
ไม่มี น้ำจิ้มสุกี้ หาน้ำจิ้มสุกี้บ่มีเด้พี่น้อง อยู่ไสว่า
ตัวนี้หรือเปล่า
น้ำจิ้มไก่ อันนี้เป็นโซนปลากระป๋อง ปลายิ้ม สามแม่ครัว ปุ้มปุ้ย มีของบ้านเขา ของบ้านเรา ของทุกประเทศนะคะ โซนนี้ก็เป็นโซนแช่แข็งอีกแล้ว โซนผัก มีฮอดสะตอ หัวขิงไค พริก ข่า ข่าหั่น ข่าฝอย ใบสะเดา แช่แข็ง มาถึงโซนขนมจีนนะคะ ได้ขนมจีนยี่ห้อนี้มานะ มาดูปลาร้า ปลาร้าของห้างนี่มันมีจักยี่ห้อหือ อันนี้ของนางฟ้าเนาะ แล้วก็ของพิมรี่พาย น้ำปลา ปลาร้าแม่อีพิมพ์ ของไม้ ของไม้มีสีแดง สีเหลือง แล้วก็ของไอ้อิหยัง ตำมั่วนะ คิดว่าเป็นของตำมั่ว ได้ยกเบิ่งดู เออ ของตำมั่วอีหลี แล้วก็จะมีของน้ำฟ้าข้างล่างเหรอ ว่าสิเดินออกไปจ่ายตังค์แล้วพี่น้องจ๋า
ทุเรียน
มาเจอบักทุเรียน มอซิงกิงนะคะ มูซิงคิงเหรอ ก็เอิ้นบ่ถูกเนาะ ก็เรียกไม่ถูก เดี๋ยวเอาไปชิมสักหนึ่งลูกนะ ลูกนี้สนนราคา 43 เหรียญ ก็คง 2 กิโลกว่านะพี่น้อง มาดูของบนรถนะคะ
ทุเรียนมาแล้วหนึ่งนะคะ
คันรถนี้
เต็มมากนะ
ไปคิดเงินแล้วทั้งหมด 259 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเนาะ พี่น้องจ้า อันนี้อันปอกทุเรียนเป็นครั้งแรกของสาวตายได้ที่ปอก บ่แม่นสิ อาจจะเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกแต่โดนๆ ก็มาซื้อแช่แข็งอยู่นี่ละ อยู่เพิร์ธนี่ละ มาลองเบิ่งกันพี่น้องว่าสาวตายสิปอกได้บ่ คิดบ่ถึงว่าจะปอกง่ายๆ ไปเบิ่งในเน็ตมา เขาบอกให้สับขวานออกก่อน แล้วก็เอามีดแงะแงะ เอามือแงะ เห็นบ่ รสชาติ โอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้อง ละมุนละเมียดละไม หอม ถึงจะเป็นแช่แข็ง
สาวต่ายบ่เสียใจเลยที่ซื้อมา
43 เหรียญพี่น้อง 4 2 เป็น 8 1,000 บาทนะลูกนี้นะ มันก็อร่อยนะ ขนาดแช่แข็ง คันบ่แช่แข็งมันจะแซ่บขนาดใดพี่น้องจ๋า เสียอย่างเดียวเม็ดมันสิใหญ่ๆ แน่ แต่เนื้อมันละมุนหอม รวมๆ แล้วถือว่าโอเคพี่น้อง ใช้ได้